ครับ อันนี้ปามาเฮือนแม่อุ้ยเมฆนะครับ บ้านแม่กุ้งบก เป๋นเฮือนหลังสำคัญของบ้านแม่กุ้งบกเลยครับ มีเป๋นประวัติศาสตร์ขึ้นมาครับ เฮือนหลังนี้ ตอนนี้ทายาทที่ดูแลคืออาจารย์มนัส ก้อนแก้วนะครับ ครับ เป๋นจั่วเดียวขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป๋นทีมงานครับ เป๋นทีมงานจากคณะสถาปัตย์ปริญญาโทหลักสูตรนานาชาติของมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ นี่ผมในนามศูนย์อนุรักษ์เฮือนโบราณสันป่าตอง ก็ปามานำชมเนาะ เป๋นก๋านขออนุญาตผ่านศูนย์ครับ วันนี้ก็บ่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปในการชมนะครับ ก็ถือว่าเป๋นเฮือนไม้ตี้สมบูรณ์หลังนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป๋นหลังนึ่งตี้เฮาจะมาถอดแปลนครับ ก็พาชมจากด้านนอกนะครับ เห็นครับ นี่เป๋นก๋านกลับมาดูแลของอาจารย์มนัส ก้อนแก้วนะครับ ฟื้นคืนสภาพขึ้นมา แต่โดยธรรมชาติของเฮือนก็สมบูรณ์อยู่แล้วครับ ดูขนาดของเสาตี้ใหญ่ สมัยก่อนนี่ ตี้นี่จะเป๋นตี้เลี้ยงวัวนะครับ ในรุ่นบรรพบุรุษเลี้ยงวัวก็เลยจะมีเสาตี้ขนาดใหญ่ ส่วนนี้ตี้อันนี้มาคือเสาทรุดลงไปหน่อยครับ จากน้ำหนักของเสาแรงหมาครับ ขึ้นมา ครับ อันนี้ปาชมเข้าด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป๋นจานตี้เชื่อมไปยังสู่ห้องครัวนะครับ ในเชื่อมนี้จะมีตี้นั่งอยู่ตรงนี้ ในเวลายืนอยู่ด้านบนนี้ก็จะเห็นทิวทัศน์ครับ แหม รอบบริเวณบ้านก็ยังคงรักษาไว้ได้อย่างดีครับ นี่ ดูสภาพบานประตู๋อย่างกู้อย่างก็ยังอยู่ในสภาพเดิม ดีทุกอย่างครับ ก๋านทำสีนี่ก็ย้อมแหมครั้งนึ่ง แต่ก็ทำอยู่ในสภาพเดิมครับ อันนี้เป๋นฮูปของครอบครัวครับ ฮูปสมัยมีงานนะครับ เป๋นฮูปเฮือน มีฮูปเฮือนอยู่เบื้องหลัง เป๋นภาพขนาด 48 นิ้วใหญ่ในสมัยโบราณครับ ตี้ใหญ่ อันนี้ฮูปแม่อุ๊ยเมฆครับ ครับ เฮาก็จะมีตรงนี้ ดูครับ สมบูรณ์มากเลย มี บ่ว่าจะเป๋นเถิง ส่วนต่างๆ ของเฮือน แป้นปู 100% ครับ ตี้นี่ก็ยังมีลักษณะพิเศษนะครับ ดูนะครับ เฮามีหน้าต่างเล็กนะครับ ด้านนึ่ง เปิดนะครับ เพื่อรับลมเข้ามา แล้วก็มีจานที่เราดูจากเมื่อกี้นะครับ เอามา ก็เป็นนะครับ เนี่ยยังแข็งแรงจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นการทำในเชิงของวิศวกรรมที่แข็งแรงมากครับ มีห้องนอนสองห้องนะครับ ดูเทิงมา อันนี้เป็นนักศึกษาจากญี่ปุ่นกำลังทำการถ่ายอยู่นะครับ ครับ อันนี้ฮูปแม่อุ้ยเมฆ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ครับ <laughs> นี่เราจะเดินมาในส่วนด้านหลังครับ นี่ก็จะเป็นตี้เชื่อมต่อเนาะ สำหรับบริเวณนี้ก็ อันนี้ก็จะมีส่วนที่เห็นนะครับ เฮาจะมีประตูเป็นบานพับปิดในส่วนของช่องนี้ ครับผม ปิดในส่วนของช่องนี้นะ มาบริเวณนี้ก็จะเป็นตี้ล้างหน้าแปรงฟันยามเจ๊าครับ และนี่จะเป็นตี้กิ๋นอาหารเมื่อเจ๊าเนาะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็ยังอยู่ในสภาพนะครับ ยังเก็บไว้อยู่ครับ ห้องครัวอะหยังต่ออะหยังอยู่ตรงนี้ครับผม ก็ฮักษาไว้ มีกะโหลกไม้ มีอะหยังในส่วนนี้ครับผม วันนี้ก็ปาชมนะครับ สำหรับเฮือนแม่อุ้ยเมฆนะครับ บ้านแม่กุ้งบก ครับผม โอ้ มีลมพัดเย็นสบายครับ ครับผม โดยฉากนี้นะครับ สวัสดีครับ